สวัสดีครับ หลายๆคนถามผมมานักต่อนักว่า ผมได้ออกคลิปที่แล้วไป คลิปที่ชื่อว่า เจ็บนิดๆ เขาถามผมมากันว่าผมเจ็บไหม ผมตอบได้เลยครับว่า ผมเจ็บครับ วันนี้ มีคนมาถามผมกันเยอะว่าผมเซ็ตหนวดยังไงถึงได้หล่อบาดใจเหมือนอนันดา วันนี้ ผมจะมาแสดงให้ทุกๆคนได้ทราบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเอา นี่ครับ ไม่เห็นนะครับ ยาแก้ไอน้ำดำสูตรพิเศษน้ำขาวไม่ใช่น้ำดำตา เสือดาว เอามาจุ่มครับ เช็ดหนวดของเราให้สะอาดครับ เช็ดไปเรื่อยๆ เช็ดไปเรื่อยๆ เช็ดอย่างนี้ไม่ได้ใจ เทใส่มือมันเลยครับ เช็ดไปเลยครับ เช็ดไปเลยครับ ทั่วๆเลยครับ ขยี้เลยครับ นั่นแหละครับ เยี่ยมครับ จากนั้นเมื่อเราได้เอายาแก้ไอน้ำขาวนะครับ สูตรพิเศษเช็ดไปแล้ว เราก็เอานี่เลยครับ Non-sterile sodium chloride solution นะครับ เอามาเลยครับ เราต้องสะอาดถึงขั้นที่สุดครับ จุ่มนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เช็ดไปเลยครับ ค่อยๆเช็ด ค่อยๆเช็ด หนวดบนด้วยนะครับ อย่าลืมหนวดบน มันแสบนะครับ อย่าไปลองนะครับ ถ้าอยากจะหล่อจริงต้องลองแสบนะครับ เช็ดเลยครับ เช็ดไปเรื่อยๆครับ แสบครับ แสบปะเนี่ย โอ้สุดยอดเลย ต่อไปนะครับ ถึงขั้นตอนพิเศษ ขั้นตอนนี้รับรองครับ advanced นะครับ มากขึ้น เราต้องเอา ดัชชี่ครับ ดัชชี่ เพราะว่าอะไรถึงเราเรียกดัชชี่ เพราะว่าผมเป็นเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่ห่วงใยเธอ เอามาเลยครับ ใช้มือของเราเนี่ยนะครับ มือนุ่มๆของเราครับ โจกเลยครับ โจกเข้าไปนะครับ จากนั้นเอามา ทาหนวดของเราครับ ทาไปเลยนะครับ ทาไปทั่วๆ ขยำเลยนะครับ ทำไมต้องขยำครับ เพราะว่าเราจะทำให้ไม่เกิดขุยนะครับ ขยำเลยครับ ขยำครับ เราก็ตบแตะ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 อย่างนี้เลยนะครับ หนวดบนก็อย่าลืมนะครับ เนี่ยนะครับ แค่นี้เราก็รอบาดใจเหมือนอนันดาแล้วครับ สวัสดีครับจุกรู